เครื่องต๊าปเกลียวเก่าญี่ปุ่นไฟ 110 โวลต์ ของโอกุระนะ ต๊าปเกลียวประมาณสัก ท่อประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้วนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะถ้าใหญ่ดีก็น่าจะอยู่ประมาณนิ้วครึ่ง มีตัวตัดคัตเตอร์ตัดให้ ขึ้นยกลงได้สบาย ระบบทำงานได้นะครับตัวนี้ต้อง ถ้าลูกค้าท่านใด สนใจก็ต้องมีหม้อแปลงนะแต่ราคาหม้อแปลงต่างหากนะครับ นะ ตัวจับด้านหลัง ก็ลองเทสดูฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นมอเตอร์ไฟ 110 โวลต์นะครับลูกค้า สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0816221299 ไฟ 110 โวลต์นี่ต้องมีหม้อแปลงนะฮะแปลงจาก 220 เป็น 110 โวลต์ เพื่อที่ใช้เครื่องตัวนี้ นะ มี หัวให้2หัว 2 เซต นะ ต๊าปเกลียว ยกขึ้นยกลงได้ปกติมีคัตเตอร์ตัดให้ นะ ลองดูนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0816221299 เปิด